สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับ สู่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ค่ะ ในนามของหน่วยสนับสนุนนะคะการเรียนการสอนของคณะบริหารธุรกิจนะคะ เราจะมีงานบริการการศึกษานะคะในงานบริการการศึกษาของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรนะคะหน่วยทะเบียนนะคะ
หน่วยทะเบียน หน่วยส่งเสริม
หน่วยส่งเสริม นะคะแล้วก็หน่วยกิจการนักศึกษา
หน่วย กิจการนักศึกษานะครับ
นะคะเราก็จะให้นักศึกษาที่เข้ามาทราบว่าแต่ละหน่วยมีหน้าที่ที่ต้องดูแลนักศึกษาอะไรบ้างทำอะไรให้กับนักศึกษาบ้างนะคะหน่วยอันแรกที่จะพูดถึงคือหน่วยส่งเสริมหน่วยส่งเสริมทางด้านวิชาการเนี่ย จะเน้นหนักทางด้านการเรียนการสอนหลักสูตรซึ่งจะดูแลในส่วนของอาจารย์เป็นหลักนะคะนักศึกษาก็จะติดต่อได้ในส่วนของส่งเสริม ทางด้านอะไรคะ เกี่ยวกับการขอใบรับรองออกฝึกงาน
ขอใบรับรองใช่ครับ
นะคะใบรับรองฝึกงานอย่างที่จะบอกของเรา
ฝึกงานสำหรับสาขาการบัญชีใช่ไหมครับ
ค่ะกับโลจิสติกติดต่อฝ่ายส่งเสริมนะคะ
ครับ
ของเราก็จะประกอบไปด้วย9สาขาวิชาใช่ไหมคะ9สาขาวิชาในที่นี้จะมีฝึกงานอยู่3 สาขา
สามสาขาวิชามีสาขาการบัญชี
นะคะ 3 สาขา ค่ะ
สาขาการจัดการธุรกิจบริการวิชาเอกการโรงแรม
บริการ แล้วก็โลจิสติก
แล้วก็สาขาโลจิสติกครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่จะจบหลักสูตรนะคะของเราทั้งหมด132 หน่วยกิตนี้
32 หน่วยกิตแต่ถ้าเป็นสาขาการท่องเที่ยวจะเป็น 138 หน่วยกิต
มีท่องเที่ยวอีกอันนึงใช่ค่ะที่ต้องฝึกงานนะคะมีท่องเที่ยวอีกอันนึง
ใช่ครับท่องเที่ยวด้วย ท่องเที่ยวจะต้องสอบเป็นบัตรไกด์ฝึกงานเป็นบัตรไกด์นะครับ
ถูกค่ะถูกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใน132หน่วยกิตเนี่ยก็จะประกอบด้วยวิชาศึกษาทั่วไป
ใช่ครับ
นะคะแกนธุรกิจเอกเลือกและเอกบังคับนะคะโดยส่งเสริมก็จะดูแลเกี่ยวกับการอะไรคะขอใบรับรองทางด้านนี้ที่นักศึกษาจะต้องติดต่อนะคะอันดับแรกนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงหน่วยกิจการนักศึกษาก็จะเป็นหน่วยที่ให้คำแนะนำนะคะดูแลปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะคะจะเรียนอย่างไรลงทะเบียนแบบไหนนะคะให้จบนะก็จะต้องดูควบคู่กันกับคู่มือนักศึกษาคู่มือนักศึกษาในที่นี้เราจะต้องอัปโหลดได้ตอนนี้อัปโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะจะเป็นคู่มือมร.1นะคะคู่มือใบสมัครมร.1นะคะ
สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ www.ru.ac.th นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า เราจะมีดาวน์โหลดให้นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดออกมาเป็นรูปแบบของ เป็นรูปแบบรูปเล่มได้เลย หรือว่าจะดาวน์โหลดเฉพาะสาขาที่นักศึกษาเรียนมานะครับ
เรียนก็ได้ค่ะ
ได้
เราต้องศึกษาจากคู่มือตัวนี้นะคะแล้วการลงทะเบียนเราดูจากอะไรคะ
ดูจากเล่มมล30นะครับ จะมีแจก
ค่ะ
สามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย
ได้เช่นกัน
หรือว่าจะสะดวกมาที่มหาวิทยาลัยนะครับ เราจะมีแจกอยู่ตามคณะต่างๆนะครับ สมมตินักศึกษาเรียนคณะบริหารธุรกิจนักศึกษาสามารถมารับได้ที่คณะบริหารธุรกิจได้
คณะบริหารธุรกิจนะคะ
หรือว่านักศึกษาสามารถจะ
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดได้ก็เช่นกันนะครับ ดูว่าในแต่ละภาคการศึกษานั้นนะครับ
ค่ะ
มีวิชาที่เราจะลงทะเบียนในวิชาอะไรบ้าง
ค่ะ
วันเวลาสอบอะไรบ้าง เราสามารถตรวจสอบแล้วก็เช็ควันเวลาสอบได้ในนั้นนะครับ
ค่ะแล้วก็ตรวจสอบจากวันเวลาสอบเป็นหลักควบคู่กับคู่มือวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนนะคะพยายามดูอย่าให้วันเวลาสอบตรงกัน
ใช่ครับ
นะคะตรงกัน อย่างมหาลัยนี้เราสอบทั้งหมด5ครั้งนะคะน้องหนึ่ง
ใช่ครับ5ครั้งการศึกษาเท่ากับ3ภาคการศึกษามีภาค1 ภาค 2ภาค1ภาคซ่อมของภาค1นะครับ
ภาคหนึ่งซ่อมหนึ่ง ค่ะภาคสอง
แล้วก็ภาค 2แล้วก็ภาคฤดูร้อน
ภาคฤดู แล้วก็ซ่อมสอง
ภาคซ่อมของภาค2กับภาคฤดูร้อนเนี่ยจะสอบพร้อมกันเพราะฉะนั้นนักศึกษามีโอกาสในการสอบทั้งหมด5 ภาคต่อ 1ปีการศึกษา
ฤดูร้อน ค่ะเพราะฉะนั้น 5 ครั้ง 1ปีการศึกษา
ซึ่งเราสามารถวางแผนการเรียน ให้จบภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือก่อนระยะเวลาที่กำหนดก็ได้เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้สามารถมาได้รับคำปรึกษาได้ที่กับหน่วยกิจการนักศึกษาได้เลยเพราะว่ามี
กิจการนักศึกษาค่ะงานแนะแนวนะคะงานแนะแนวการศึกษาเดินเข้ามาแจ้งนิดนึงพี่หนึ่งเข้ามาจะเจอเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
First Stop Service นะคะตรงหน้าห้องนั้น
ใช่ครับมีป้ายใหญ่ๆเลยครับให้นักศึกษามาสะดวกติดต่อได้เลยนะครับ
นะคะ ว่าเราจะเรียนอะไร
สามารถมาได้ทุกวันวันเวลาทำการราชการนะครับ
ค่ะอยากเรียนอะไรสาขาอะไรที่ตรงใจไหมหรืออยากจะเรียนอะไรอยากจะพบอาจารย์ผู้ใดติดต่อได้ตรงนั้นนะคะติดต่อตรงนั้นได้เลยแล้วก็จะแนะนำให้รวมถึงเราจะมีกำหนด มีส่วนกลางด้วยของคณะเราแล้วก็ส่วนภูมิภาค
ใช่ครับส่วนภูมิภาคนักศึกษาส่วนภูมิภาคหรือส่วนกลางนะครับถ้าสะดวกมาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่หัวหมากแล้วเนี่ยค่ะ ที่คณะบริหารธุรกิจเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาหาคำปรึกษาแล้วก็เข้ามาสอบถามได้ในการเรียนทุกๆเรื่องเลยได้เลยนะครับทุกช่วงรหัสก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เช่นกันนะครับ
แต่ภูมิภาคเรามีสาขาเดียวนะคะน้องหนึ่งมีแค่การจัดการสาขาเดียวนะคะ
ใช่ครับมีสาขาการจัดการสาขาเดียวครับ
แต่ว่าส่วนกลางเนี่ยเรามีทั้งหมด9สาขา
ใช่ครับ
นะคะใน9สาขาเนี่ยนักศึกษาสนใจสาขาไหนอาจจะดูจากคลิปที่อาจารย์แต่ละท่านท่านให้คำแนะนำนะแต่ละคลิปดูสนุกสนานดีมากเลยนะให้
สมมตินักศึกษาเข้ามาเรียนสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วเข้ามาในสาขาการจัดการลงทะเบียนเรียนเข้าสอบเรียบร้อยแล้วแต่นักศึกษาอยากที่จะประสงค์ย้ายสาขา
ใช่ค่ะย้ายได้ค่ะ
ย้ายได้นะครับต้องเรียนให้ผ่านไปแล้ว1ปีการศึกษานะครับถึงจะมาทำเรื่องย้ายสาขาได้
ย้ายได้แต่สมมติเรียนไปแล้วอ่ะอยากย้ายก็เรียนไปเรียนสาขานั้นก่อนได้นี่น้องหนึ่งแล้วค่อยย้าย
ใช่ครับลงทะเบียนในสาขานั้นได้เลยนะครับสมมติ ลงทะเบียนสมัครครั้งแรกเข้ามาเป็นสาขาการจัดการแต่คิดไปคิดมาแล้วอยากเรียนสาขาการตลาด การลงทะเบียนเรียนครั้งต่อไปนักศึกษาลงทะเบียนเรียนในสาขาการตลาดได้เลยนะครับเพราะว่า
การตลาดไปเลย แล้วค่อยมาทำเรื่องย้าย
ใช่ครับการย้ายสาขาเนี่ยคือการย้ายฐานข้อมูลจากการจัดการเป็นการตลาดตรงนี้นักศึกษาสามารถทำได้ใน
นะคะ แต่
การเรียนไปแล้วผ่านไปแล้ว1 ปีการศึกษานะครับ
ไป 1ปี นะคะจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะน้องหนึ่ง
ใช่ครับมีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะมีค่าใช้จ่ายในการเพราะฉะนั้นแล้วในการเรียนต้องดูหลักสูตรให้แม่นนะคะหลักสูตรจะมีแกนธุรกิจนะคะศึกษาทั่วไปแกนธุรกิจเอกเลือกเอกบังคับนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิชาเลือกเสรีค่ะน้องหนึ่ง
ครับ
วิชาเลือกเสรีเนี่ยอยากให้นักศึกษาดูในหมายเหตุของแต่ละ
สาขา
สาขาวิชา
ใช่ครับเพราะว่ามีข้อบังคับข้อกำหนดแต่ละสาขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องศึกษาในหลักสูตรคู่มือมร1นะครับเขาเรียกว่ามร1 ให้ดีนะครับสมมติ
เขาจะ ค่ะ
นักศึกษาสมัครเข้าเรียนในปีการศึกษา2563นี้นะครับนักศึกษาก็ต้อง เข้าไปดูในหลักสูตรในคู่มือของปีการศึกษา 2563
ไปดูคู่มือ 2563 เท่านั้นนะเท่านั้นนะเพราะว่ากระบวนวิชาเนี่ยจะมีเปลี่ยนอย่างคราวที่แล้วจะมีลงทะเบียนผิด ECO ใช่ไหมคะลงผิดมาถ้าน้องศึกษา
ใช่ครับ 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 เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีการปรับปรุงหลักสูตรทุกๆ5ปีนะครับ
ทุก 5ปีค่ะ
ตามระเบียบของสกอ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะตามระเบียบสกนะคะหน่วยกิจการศึกษานอกจากจะดูแลเรื่องนี้แล้วเราก็จะมีเรื่องการฝึกงานบัญชี500ชั่วโมงด้วยค่ะในการฝึกการบัญชี500ชั่วโมงเนี่ยเป็นของวิชาของสาขาบัญชีนะคะนักศึกษาต้องผ่านวิชาของปี 1ปี2 แล้ว
ใช่ครับ ปี1ปี 2 ใช่ครับ
ถึงจะเริ่มฝึกงานได้นะคะ
ใช่ครับ
ในกรณีที่เริ่มฝึกงานนักศึกษาก็ต้องมาซื้อเล่มฝึกงานที่คณะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วขอทรานสคริปต์ไปยื่นที่ห้องทะเบียน
หน่วยทะเบียนและ ประเมินผลการศึกษาชั้น1อยู่ชั้น1ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะพอเขาตรวจสอบเสร็จแล้วหลังจากรับเล่มหนูถึงจะเริ่มฝึกงานได้
ครับ
นะคะแล้วคนที่เซ็นฝึกงานเนี่ยจะต้องเป็นใครคะผู้ตรวจสอบ
ผู้ตรวจสอบบัญชีออดิตเท่านั้นนะครับ
นะคะ เป็น audit เท่านั้นที่เซ็น
ถ้าเกิดสมมตินักศึกษาจะฝึกงานแล้วแต่ไม่มีสถานที่ฝึกงาน
มีค่ะเรามีให้ดู นะคะมี
มี สถานที่ฝึกงานให้ดู
ที่ฝึกงานให้นักศึกษาเลือกค่ะ
เลือกเลยใช่ไหมครับ
แล้วมีคำถามอีกว่า
ครับ
ทำงานแล้วฝึกงานไม่ได้ทุก สาขาที่ให้ฝึกงานเนี่ยบางทีเขาจะรับช่วงเย็นหรือเสาร์อาทิตย์หลังจากคุณทำงานแล้วคุณก็
หลังเวลาราชการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์หรือหลังเวลาเนี่ยก็ไปฝึกได้นะคะเขารับค่ะนะคะเขารับไม่ต้องห่วงนะคะเขารับให้ครบหลักสูตรของเรานะมีหน่วยงานดูแลอยู่และสาขาบัญชีเป็นสาขาที่นักศึกษาเป็นความต้องการของ
อ๋อครับ ของตลาดแรงงานด้วย
ใช่ใช่โดยเฉพาะบัญชีรามนะตอนนี้
ใช่ครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับใช่
ขึ้นชื่ออยู่นะคะแล้วก็ ตอนนี้ นอกจากบัญชี500ชั่วโมงแล้วก็จะเป็นเรื่องของการสอบซ้ำซ้อนแต่การสอบซ้ำซ้อนเนี่ยมันจะเป็นช่วงของนักศึกษาที่ จบ
จบใช่ครับ
ใกล้จบและมีวันเวลาสอบซึ่งตรงกัน
ตรงกัน
นะคะวันเวลาสอบได้ตรงกันเนี่ยเราถึงจะลงทะเบียนซ้ำซ้อน
อันนี้ในกรณีนักศึกษาที่จบการจะขอจบการศึกษานะครับ
ใช่จะขอจบเทอมสุดท้ายถึงจะสามารถ
เมื่อจะขอจบการศึกษาแล้วถ้าเกิดเวลาเราลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยเรามาตรวจสอบดูว่าวิชาที่เราจะจบการศึกษานั้นมีเวลาสอบตรงกัน
ใช่ค่ะ
ให้พอนักศึกษาลงทะเบียนเรียนไปเรียบร้อยแล้วนักศึกษานำใบเสร็จที่ลงทะเบียนเรียนตรงนั้นนะครับมาติดต่อที่คณะ
มาทำคำร้อง
One Stop Service นะครับมา
ค่ะ First of
First Stop Service
ห้องแนะแนวเนี่ยแหละค่ะห้องกิจการนะคะเขาก็
ใช่ครับ
จะแนะนำให้เขียนคำร้องนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
วันเวลาสอบตรงกันนะคะในวันกรณีวันรอสอบก็จะสอบที่ตึกเวียงคำนะคะจะมีห้องสอบซ้ำซ้อนอยู่นะคะและนอกจากสอบซ้ำซ้อนแล้วเราจะมีทุนนะคะอยากให้นักศึกษามามากนะคะทุนจะมีทุนหลากหลายมากหลายประเภทที่อยากให้นักศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเราจะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ทั้งทางด้านไลน์ทั้งคณะแล้วก็ติดบอร์ดนะคะอยากให้นักศึกษาติดตามดูเนี่ยล่าสุดมีทุนบัญชีมาด้วยนะคะน้องหนึ่งตอนนี้
สำหรับนักศึกษาบัญชีใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใช่ค่ะอยากให้มากเลยนะตอนนี้เดี๋ยวเปิดเทอมอาจารย์เขาคงอาจารย์ภาคบัญชีคงจะ ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในของหน่วยกิจการนักศึกษานะคะแล้วเราจะมีคู่มือนะคะเนาะนักศึกษาขาคู่มือตัวนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราสามารถอัปโหลดได้เป็นคู่มือเตรียมความพร้อมสำหรับนักศึกษาใหม่นะคะปีการศึกษา
ครับ
2563 จะมีรายละเอียดว่าเนื้อหาแนวทางแต่ละ
ครับ
ภาควิชาสาขาวิชานะที่นักศึกษาสนใจเอาไปประกอบอาชีพอะไรได้นะคะติดต่อหน่วยงานอะไรในคณะบริหารธุรกิจรวมถึงภาควิชาต่างๆนะคะภาควิชาต่างๆของคณะบริหารนะคะก็จะส่วนมากจะอยู่ชั้น4กับชั้น5นะคะชั้น4ก็จะประกอบไปด้วยภาคการตลาดภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวธุรกิจระหว่างประเทศทรัพยากรมนุษย์นะคะ
ครับ
ส่วนชั้น5ก็จะเป็น
การจัดการทั่วการจัดการ
การบัญชี
บัญชี
แล้วก็การเงินการธนาคารนะคะมีพี่เลขาภาคนั่งนะคะดูแลอยู่นะคะประสานงานให้อีกเบื้องต้นนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งทางด้านการบริการการศึกษานะคะด้านส่งเสริมและหน่วยกิจการนักศึกษาและสิ่งสำคัญที่อยากให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมก็คือโครงการต่างๆที่เราจัดคณะจัดนะคะปีที่แล้วเรามีจัดหลายโครงการมากนะคะแต่โครงการที่น่าสนใจจะมีโครงการ
การเงินธนาคารนะครับ
World Wide Web ผู้ช่วยนักศึกษาเข้าใจง่ายได้ประโยชน์จบไวนะคะรู้สึกจะอัปโหลดไปแล้วลองดูนะคะอันนี้เป็นประโยชน์นักศึกษามากนะคะเรียนอย่างไรให้จบนะเรียนยังไงเราจะมี World Wide Web ตัวนี้ช่วยอยู่นะคะเป็นผู้ช่วยนักศึกษาเข้าใจง่ายได้ประโยชน์แล้วกิจกรรมต่างๆที่จะจัดก็จะมีไหว้ครูนะคะรวมถึงพัฒนานักศึกษาทางด้านต่างๆอันเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้นักศึกษา
ครับ ครับ
เข้าร่วมนะแล้วก็ล่าสุดที่เราทำคือดิจิตอลที่ทำทางด้านอะไรคะออนไลน์ที่นักศึกษาสามารถเรซูเม่
ครับ
เขียนเรซูเม่ทางโทรศัพท์ได้เลยนะคะเราก็มี
เพื่อใช้ประโยชน์ในการสมัครงาน
งานได้เลยนะเขียนเรซูเม่อะไรให้ได้ประโยชน์ในการสมัครงานเนี่ยเราอยากให้นักศึกษาติดตามกิจกรรมต่างๆของคณะบริหารธุรกิจนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ในตัวนักศึกษาด้วยนะคะแล้วยินดีต้อนรับเลยค่ะเดินเข้ามาเลยนะคะห้องทะเบียนจะอยู่ด้านหน้าแล้วห้องส่งเสริมกับทางด้านแนะแนวการศึกษาจะเดินเข้ามาอยู่ห้องหน้าลิฟต์จะเขียนว่า
มีความรู้มากนะครับ ใช่ครับ
First Stop Service นะคะส่วนทางด้านงานทะเบียนและประเมินผลนะคะเดี๋ยวน้องหนึ่งจะบอกว่า
ครับ
ติดงานเนี้ยเขาดูแลนักศึกษาเกี่ยวกับอะไรไปบ้างเชิญน้องหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ครับก็ อันดับแรกนะครับคือนักศึกษาที่สมัครเข้ามาเรียนของคณะบริหารธุรกิจเป็นปีการศึกษา 2563 เนี่ย คือบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจในการเรียน ไม่รู้จะเริ่มต้นจับจุดตรงไหน รุ่นพี่ก็ไม่มีอาจารย์ก็เกรงใจที่จะเข้าเรียนจะปรึกษา
อันต้องช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างมากนะคะ
ใช่ครับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่ก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถจริงๆนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในส่วนของงานทะเบียนและประเมินผลการศึกษานะครับหน้าที่รับผิดชอบนะครับ รับคำปรึกษานักศึกษาสามารถมาขอรับคำปรึกษาในเรื่องต่างๆนะครับได้ดังนี้นะครับปรึกษาเรื่องการลงทะเบียนเรียนปรึกษาด้านการเทียบโอนหน่วยกิตนะครับนักศึกษาที่สมัครเข้าเรียนปีการศึกษา 2563 นี้ใช้สิทธิ์การเทียบโอนไม่ว่าจะใช้สิทธิ์อะไรก็ตามนะครับ
ค่อนข้างเยอะนะ เยอะเยอะ
ทั้งการเทียบโอนวุฒิปวสจบวุฒิปวสมา เทียบโอน จบปริญญาตรี
เทียบโอน
1ใบแล้ว
อยากได้ใบที่สอง
สาขาอะไรก็ตามมาเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะบริหารธุรกิจอยากได้อีกหนึ่งปริญญาก็สามารถเทียบโอนได้
ค่ะ ค่ะ
จบปริญญาตรีต่างสถาบัน ต่างคณะหรือว่าเรียนรามคำแหงแล้วไม่จบการศึกษาสามารถเอารหัสเดิมเนี่ยเข้ามาเทียบโอนได้นะครับ
มาเทียบโอนได้เอาวิชาที่เหลือมา
หรือว่าเรียนต่างมหาวิทยาลัยแต่ยังไม่จบการศึกษาลาออกมา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า รีไทร์มาก็สามารถเอาเกรดที่ได้จากมหาวิทยาลัยเดิมเอามาทำการเทียบโอนเป็นคณะบริหารธุรกิจของรามคำแหงได้นะครับในส่วนการเทียบโอนทั้งหลายเนี่ย นักศึกษาในวันสมัครถ้าเกิดยังไม่ได้ชำระเงินค่าเทียบโอนหรือว่ามีความงงในวิชาว่าเทียบโอนวิชาอะไรได้บ้างเหลือวิชาเรียนอะไรบ้างในสาขานั้นนะครับ
ติดต่อได้เลยค่ะ
มาติดต่อได้ที่หน่วยทะเบียนและประเมินผลการศึกษาของคณะบริหารธุรกิจจะมีโครงสร้างหลักสูตรทั้งหมดทุกสาขาวิชาเกี่ยวกับการเทียบโอนทุกหลักสูตรนะครับว่าเราจะมีวิชาเรียนอะไรบ้าง
ให้ตรวจสอบ
เทียบโอนหน่วยกิตต้องชำระเงินเท่าไหร่นะครับมาติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนภาระหน้าที่นะครับก็คือการปรึกษาเรื่องการเรียนการวางแผนการศึกษาว่าจะ นักศึกษาเนี่ยจะลงวิชาไหนก่อนหลัง
ใช่ค่ะ
ได้เลยนะครับปรึกษาเรื่องการฝึกงานบัญชีของสาขาการบัญชี
ใช่ค่ะ
สาขาการท่องเที่ยวสาขาการจัดการธุรกิจบริการวิชาเอก โลจิสติกส์และก็โรงแรมนะครับ
ค่ะ เพิ่มเติม PDG ด้วยไหมคะน้องหนึ่ง
ได้ครับเทียบโอน PDG ก็คือนักศึกษาที่เรียน PDG มาแล้วเนี่ยแล้วสมัครเข้ามาเป็นนักศึกษาปกติในปีการศึกษา 2563 เนี่ยเทียบโอนเข้ามาแล้วนะครับวิชาที่เคยเรียนจาก PDG มาเนี่ยจะเทียบโอนได้
เอามาเทียบได้
ทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนมาปรึกษาได้เลยครับเราจะมี
ศึกษาได้ มีนะคะมีเนาะน้องหนึ่ง
ใช่ครับ
บางทีเหลือแค่ 5 หรือ 3 วิชาเองก็มีนะ
ใช่เดี๋ยวนี้คือเด็กพรีดีกรีที่เรียน
เด็ก PDG คำถามคือ PDG คืออะไรคือเด็กที่จบม .3 นะคะแล้วมาสมัครเรียนนะคะมาสมัครเรียนพอตัวเองได้วุฒิม.6
ครับ
มาไอ้วิชาที่คุณเรียนตอนจบม.3 มาเนี่ย
ใช่ครับ
เอามาเทียบโอนได้พอคุณจบวุฒิม.6
ครับ
ปั๊บคุณเทียบโอนบางทีเหลือไม่กี่เล่มเองนะน้องหนึ่งมีนะคะหลาย
เรียนอีกแค่ครึ่งเทอมก็จบการศึกษาปริญญาตรีแล้ว
ใช่ค่ะ จบก่อนเพื่อนเลยเรียนโทได้เลยนะคะเพื่อนยังตีอยู่เลยเราเรียนโทได้เลยนะคะก็มีนะคะมีเยอะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ที่การสนับสนุนของผู้ปกครองด้วยนะคะอันนี้หรือเด็กเขารักที่จะเรียนเนี่ยโอ้โหยินดีมากเลยค่ะ
ครับ
ยินดีเดินเข้ามาเลยค่ะเรายินดีให้บริการสอบถามได้เลยนะคะ
ครับ ครับและในส่วนนักศึกษาที่เรียนแล้วจะจบการศึกษาฝ่ายทะเบียนและประเมินผลการศึกษาเนี่ยก็เป็นหน่วยที่จะรับเรื่องแจ้งจบทุกสาขาวิชานะครับรวมถึงการขอใบรับรองจบชั่วคราวเพื่อที่จะนักศึกษาเนี่ยใช้เป็นในการสมัครงานหรือศึกษาต่อนะครับอันนี้สำหรับนักศึกษาที่จบการศึกษาแล้วนะครับ ส่วนเอกสารหรือว่ารายละเอียดในการแจ้งจบเนี่ยเรา มีข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์ของคณะบริหารธุรกิจก็คือ www.ba.ru.ac.th
นะ เว็บ นะคะ
หรือสามารถเข้าไปในลิงก์ของ เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้เช่นกันนะครับจะมีลิงก์ของคณะบริหารธุรกิจอยู่ในนั้นนะครับสามารถเข้ามาศึกษาโครงสร้างหลักสูตรการเทียบโอนรวมถึงการแจ้งจบการศึกษามีเอกสารให้นักศึกษาดาวน์โหลดแล้วก็
ค่ะ
เอาไปกรอกแล้วก็มายื่นได้เลยนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะมายื่นได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมีนะคะลายของแต่ละกลุ่มนะแต่ละสาขาไว้ก็อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะอยู่ในไลน์กลุ่มนั้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็จะตอบให้เราในกรณีที่มีปัญหาต่างๆนะคะเราจะใช้โซเชียลในการทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนที่ตำราเอกสารหาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะ
มี คณะบริหารธุรกิจชั้นหนึ่งนะครับจะมีหน่วยผลิตเอกสารอยู่ตรงนั้นจะขาย เอกสารสรุปการบรรยายของ อาจารย์นะครับทุกสาขาวิชาจะมีขายอยู่ที่นั่นทุกวิชานะครับจะมีเอกสาร
แต่หนังสือมีที่สำนักพิมพ์นะคะน้องหนึ่ง
ใช่ครับถ้าเป็นหนังสือเรียนเนี่ยจะมีขายอยู่ที่สำนักพิมพ์นะครับ ส่วนเอกสารคำบรรยายของอาจารย์สรุปคำบรรยายต่างๆเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ชั้นหนึ่งคณะบริหารธุรกิจเช่นกันนะครับ
เดินเข้ามาเลยนะคะจะเจอตู้ ATM
ใช่ครับ
เลี้ยวขวาสุดเลยค่ะซ้ายมือจะเป็นห้องทะเบียนใช่ไหมคะ
ห้องทะเบียนครับ
ขวามือสรุป แล้วก็อีกเดินไปสุดห้องก็จะเป็นหน่วยผลิตเอกสารหรือศูนย์เอกสารทางวิชาการนะคะก็จะมีตำรามีชีตคำบรรยายของอาจารย์แต่ละภาควิชาอยู่ตรงนั้นนะคะจำหน่ายให้หนูอยู่นะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่คณะจัดทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
มีคำถามมากมายว่ามีเสื้อคณะไหมมีอะไรไหมตอนนี้ ในหน่วยฝ่ายสวัสดิการว่าไงคะเนี่ย
ก็เสื้อของคณะบริหารธุรกิจนะครับเราจะมีการจำหน่ายนะครับเป็น pre-order นักศึกษาเดี๋ยว อีกไม่นานนะครับ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของคณะหรือว่า Facebook ของคณะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ Facebook ของคณะด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะมีการประชาสัมพันธ์การขายเสื้อ แล้วก็เสื้อของคณะนะครับ นักศึกษาสามารถซื้อแล้วก็ใส่ มาสอบ
ใส่มาเรียนมาสอบ
ใส่มาเรียนใส่มาสอบได้นะครับให้รู้ว่าเป็นนักศึกษาคณะบริหารอันนี้ก็
แล้วก็ทำกิจกรรม แล้วก็รวมถึงเอามาร่วมทำกิจกรรมนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในมหาลัยนะคะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของคณะเราก็จะมีมากมายกิจกรรมรวมถึงมหาลัยที่จัดนะคะเราก็ใส่เสื้อของคณะบริหารมานะคะจะเห็นว่าเดินกันอย่างภาคภูมิใจนะว่าใส่เสื้อรามคณะบริหารนะคะ
ครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ Facebook ของคณะบริหารก่อนนะครับ Facebook จะเขียนว่าคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสแลชทางการนะครับตรงนั้นจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ
ค่ะ
การเรียนกิจกรรมต่างๆรวมถึงประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคณะบริหารและมหาวิทยาลัยนะครับ
ติดตามได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
ในส่วนของงานทะเบียนอีกนิดนึงนะครับนักศึกษาสามารถติดต่อขอรับใบรับรองตรวจสอบหลักสูตรนะครับทุกสาขาวิชาดูวิชาที่เรียนว่าตรงตามหลักสูตรหรือเปล่านะครับเพราะมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการปรับปรุงหลักสูตรทุกๆ5ปีดังนั้นเพื่อการลงทะเบียนเรียนไม่ผิดหลักสูตรนะครับนักศึกษาเนี่ยสามารถตรวจสอบกับใบตรวจสอบหลักสูตรได้นะครับมันจะมีวิชาบอกว่า หลักสาขานี้เรียนทั้งหมดกี่วิชามีประกอบไปด้วยวิชาอะไรบ้างนักศึกษาเวลาลงทะเบียนเรียนเนี่ยเราจะได้ไม่ลงผิดหลักสูตรเวลามันจะไม่มีปัญหาภายหลังก็คือการ เวลาขอจบการศึกษาแล้วนักศึกษายังขาดวิชานู้นวิชานี้อยู่นะครับ
มีอีกคำถามค่ะน้องหนึ่ง จบเนี่ยมันจะต้องเกรดเฉลี่ย 2.00 ถูกต้องไหมคะในกรณีที่เกรดเฉลี่ยไม่ถึงเนี่ยเราจะรีเกรดยังไงคะ
ใช่ครับ เราจะต้องรีเกรดโดยการเอาวิชาที่ได้เกรดที่ได้ D หรือ D บวกนะครับนำมารีเกรดเพื่อที่จะให้เกรดในวิชานั้นๆสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เกรดเฉลี่ย มี
เกิน2
ใช่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์ของสกอ.เนี่ยเขากำหนดมาสำหรับมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วเนี่ย จะต้องนักศึกษาที่จะต้องเรียนจบการศึกษาจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ รีเกรดแล้วรีเกรดตัวเนี้ยมันตัวหารเพิ่มไหมคะ
จะเป็นตัวหารเพิ่มแต่ว่าถ้าเราทำเกรดที่ได้ดีขึ้นมากกว่าเกรดที่มีอยู่เดิมเนี่ย เกรดเฉลี่ยรวมเราก็จะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะปัญหาที่พบบ่อยๆคือปัญหาที่นักศึกษาเนี่ยลงวิชาเลือกเสรีแต่ไม่ได้ดูในหมายเหตุ
ใช่ครับ
เยอะมากนะคะส่วนมากเขาจะไม่ให้ลงวิชาที่ลงรหัสด้วย1ใช่ไหมน้องหนึ่งที่ 1001 อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ แต่ว่าในเบื้องต้นแล้วจริงๆแล้วก็คืออยากให้อันดับแรกก็คืออยากให้นักศึกษาศึกษาในคู่มือเป็นหลัก
ค่ะ ดูคู่มือนะคะ ค่ะ
เมื่อศึกษาแล้วยังไม่เข้าใจในคู่มือเนี่ยสามารถเดินเข้ามาได้เลยครับที่คณะบริหารธุรกิจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น First Stop Service หรือหน่วยทะเบียน
หรือห้องทะเบียน นะคะทุกที่
จะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรที่ให้ความรู้
ค่ะแนะนำ
เกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรทั้งหมดทุกสาขาวิชานะครับ
ค่ะ
เดินเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะของเราไม่ได้บังคับชั้นเรียนนะคะแต่
ครับ
ต้องเรียนต้องสอบ ให้จบครบตามหลักสูตรถึงจะจบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบางทีบางวิชาก็จะมีเรียนทางออนไลน์บ้างแต่อยากถ้านักศึกษาสะดวกนะคะส่วนมากจะเป็นของรามเนี่ยคนทำงานจะค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับเปอร์เซ็นต์นักศึกษาที่มาเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะบริหารของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำงานแล้วซะส่วนมาก
ส่วนมากแล้วบางคนก็อยากได้ปริญญาที่สอง
ด้วยซ้ำนะครับ ครับ
เยอะนะคะช่วงหลังนี้จะเป็น อยากได้บัญชีเป็นปริญญาที่สองนี่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วของเราก็ประสบความสำเร็จ ทางด้านตลาดแรงงานนี่ค่อนข้างเยอะนะคะเป็นระดับผู้บริหารประเทศก็เยอะแยะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าไปซีเรียสอย่าไปกังวลอยู่มุ่งมั่นนะคะยังไงเราจบแน่นอนเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ท้ายสุดนี้ให้น้องหนึ่งอวยพรน้องๆหน่อยค่ะ
ก็ อันดับแรกต้องยินดีต้อนรับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงรวมถึง ต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะครับที่ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในคณะบริหารธุรกิจของเรานะครับมีความ มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะบริหารธุรกิจเนี่ยมีความยินดีที่จะบริการนักศึกษาทุกสาขาวิชา เพื่อที่จะให้จบอยากให้จบการศึกษาเร็วๆทุกคนนะครับ
มุ่งมั่นนะคะต้องมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นนะคะอ่านหนังสือนะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเวลานะคะมาเรียนเพราะเราไม่ได้บังคับชั้นเรียนเพราะฉะนั้นก็อ่านหนังสือนะคะในนามของตัวแทนของงานบริการการศึกษาแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ส่วนสนับสนุนของคณะบริหารธุรกิจนะคะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รั้ว มหาลัยพ่อขุนนะคะเป็นลูกพ่อขุนนะคะแล้วก็เรียนจบอย่างภาคภูมิใจนะคะเป็นตัวแทนของมหาลัยนะคะในการออกสู่ตลาดแรงงานได้อย่างภาคภูมิใจนะคะจะเห็นว่ามีตัว
ครับ
หลายท่านนะคะประสบความสำเร็จนะคะ ทางด้านธุรกิจนะทางด้านการเมืองหลายๆอย่างนะคะก็จากเรารามคำแหงนี่เองนะคะเอาต้นแบบที่ดีๆจากรุ่นพี่นะคะแล้วรับรองนะคะจบแน่นอนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ